สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกับพม.เสรีกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็นการทำนายทายทัก ดวงของคนเกิดวันพุธ ด้วย ไพ่ยิปซีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพุธก็ แวะเวียนมาชมกันได้ ดูไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต นะครับ รู้ไว้ไม่เสียหายไม่เสียหลาย ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนิน การ นะครับ เพราะฉะนั้น คนเกิดวันพุธ พุธกลางวันครับพุธกลางวันก็ แวะเวียนมาชมกันได้ครับใบแรกครับ ใบแรกเป็นราชินี เป็นราชินีพระจันทร์ นะครับ คนที่เกิดวันพุธ เจ้าชะตาเป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงเรียบร้อย เป็นผู้ชายก็ผู้ชายที่สง่างาม ครับ มีความมุ่งมั่นบากบั่น รักสวยรักงามรับความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน นั้น คนที่เกิดวันพุธ จึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครที่ ได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดอยู่รอบข้าง ก็ จะเกิด การ อิ่มอกอิ่มใจมีความสุข นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับเจ้าชะตาเขาจะเป็นอย่างนั้น ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่ The World ไพ่ใบที่สองบ่งบอกถึงคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ จะมีความโชคดีมีความรื่นเริงบันเทิงใจสนุกสนาน การเงินการงาน เป็นไปอย่างคล่องมือ ความรักสิ่งรอบข้างรอบตัว เต็มไปด้วย ความเจริญรุ่งเรือง คนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินตลอดจน ครอบครัวก็ มีความสุข นะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน จะเป็นคนที่มี ความเฉลียวฉลาด ชอบคบค้าสมาคมกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบนะคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ ให้ใบที่3เป็นไพ่ The Hanged Man นะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวันถึงแม้ว่าจะมีความเฉลียวฉลาดรอบรู้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วๆไปแต่ในสัปดาห์นี้ ก็ควรระวัง ในเรื่องของการงาน นะ อย่าชะล่าใจอย่า ประมาทเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้กับตัวคุณเพราะฉะนั้น คนที่เกิด วันพุธกลางวันก็ให้พึงระมัดระวัง โดยเฉพาะเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาตีสนิทสนม ก็ให้ระวังไว้นะระวังจะถูกหลอก นะเพราะฉะนั้นก็ มีเรื่องเดียวนะครับที่ควรระวังก็คือเรื่อง ของ คนต่างเพศนะที่จะเข้ามา ตีสนิทเข้ามาพัวพันนะครับเพราะฉะนั้น ดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆยับยั้งชั่งใจให้ดีๆนะสำหรับคนวันพุธ ใครที่มาตีสนิท โดยเฉพาะเพศตรงข้ามก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับ ก็ เป็นคนวันพุธกลางวันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจ ครับเห็นว่ามีสาระประโยชน์มีเพื่อนที่เกิดวันพุธก็ แชร์บอกให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ